ในทุกความบอบช้ำที่เกิด ไม่ว่าในผู้ใดก็ตาม ผ่านแล้วก็ผ่านไป รอการฟื้นฟูเยียวยา และเริ่มต้นใหม่ ในวัฏจักรชีวิต เสมือนใบไม้ที่รอการผลัดใบใหม่อีกครั้ง ทุกสิ่งอยู่ภายใต้ความธรรมดาของโลก ไม่มีสิ่งไหนที่ไม่ธรรมดา สุข ทุกข์ ชิงชัง รัก โลภ โกรธ หลง ล้วนเป็นธรรมดาของโลก เพียงแค่เข้าใจเท่านั้นเอง ก็ผ่านได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ทุกชีวิตก็ไม่ได้ต่างไปจากเรา แผ่เมตตา อวยพรบ่อยๆ ให้ทุกชีวิตมีความสุข ร่มเย็นเถิด เมื่อเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียว จะพบว่าทุกคนทำในสิ่งที่เราทำอยู่ โดยไม่ต้องยึดว่าทำอะไร ล้วนทำในสิ่งเดียวกัน ทุกคนเป็นอย่างที่เราเป็นอยู่ โดยไม่ต้องยึดว่าเป็นอะไร ล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน การรู้ความจริงนี้ เป็นรู้ที่เหนือจิตมนุษย์รู้ ตรัสรู้ เหนือตัวตนรู้ เป็นรู้สูงสุดของธรรมชาติ เป็นรู้ที่เป็นเดิมแท้ นิรันดร์ รู้แห่งความจริงแท้ เป็นสภาวะรู้ที่ไม่ต้องแยก ไม่ต้องแข่งขันอะไรทั้งนั้น เป็นสภาวะที่มีแต่ความสุข สงบ ร่มเย็นใจ และมีแต่ความเบิกบานใจ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่สุด คือการค้นพบความจริงที่ว่า เราก็ไม่ได้ต่างไปจากทุกชีวิตและทุกสรรพสิ่ง เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างไร้เงื่อนไข และไร้ข้อแม้ ถ้ารู้ความจริงนี้ เราจะมีความสุขทางใจมาก ไม่มีทุกข์ กังวล ความเศร้า ความสูญเสีย ความไม่มั่นคง ความระแวงมารบกวน เราจะมีจิตใจที่อิสระเสรี มีความงดงามสวยสดเสมอ เราจะไม่เพี้ยนไปจากกฎธรรมชาติ เราจะรักษาความสงบสมดุลภายในไว้ได้ และมีชีวิตที่เป็นหลักธรรม แสงธรรมให้กับโลกใบนี้ อย่างสง่างามในตัวเอง ด้วยกฎแห่งความจริงแท้สูงสุดของธรรมชาติ เพราะเป็นหลักแห่งความจริง ถ้าคนพบจริง ความหลุดพ้นไปจากกองทุกข์ ย่อมมีผลเป็นความอิสระแท้จริง ต่อชีวิตเขาผู้นั้นทันที มีชีวิตที่พร้อมจะปกป้องความดีงามให้เจริญ ให้เกิดมีในหัวใจเพื่อนมนุษย์ ให้มีแสงสว่างเพื่อส่งต่อให้ความมืดได้มองเห็นตนเอง และได้รู้ความจริงว่าแท้จริงตนก็คือแสงสว่าง และเป็นแสงสว่างมานานแล้ว ธรรมชาติมีความเป็นกลาง ที่ทุกชีวิตต้องพึ่งพิงความเป็นกลางนี้ ต่อให้ห่างเหิน หันเหออกไป ท้ายที่สุด ก็ต้องยอมจำนนต่อกฎความเป็นกลางนี้ จึงจะพบความรอดที่แท้จริง คนที่ร้ายก็ต้องปรับตนสู่ความเป็นกลาง จึงจะพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต มิเช่นนั้นจะอยู่กับความร้ายของตัวเอง แต่ชีวิตก็ไม่มีความสุข คนมีกรรมก็ต้องปรับตัวสู่ความเป็นกลาง ถึงจะพบหนทางรอดของชีวิต ไม่งั้นก็วนอยู่ในกรรมเก่ากรรมใหม่ไม่จบสิ้น ความกลัว ความกังวลในมนุษย์ ความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจ ความทุกข์ จะถูกลดปรับลงได้ ด้วยการไว้ใจกฎการทำงานของธรรมชาติ ความเป็นกลาง ถ้าเราไม่มีจิตตก เชื่อมโยงกับกรรมมืด ก็จะพ้นจากกรรมมืดโดยปริยาย และถ้าเรารักษาจิตใจใสๆไว้ได้ เท่ากับเรารักษาพื้นที่ความสันติสุข ให้กับทั้งตนและส่วนรวม ส่วนนี้สำคัญมาก จึงต้องเห็นและรักษาจิตฝ่ายดีงามในตนไว้ ถ้ามีจิตใจดี จิตใจดีจะเป็นความสว่าง จะอยู่เหนือความร้ายทั้งปวง ต่อให้ผู้อื่นร้ายมา ความร้ายนั้นก็ไม่ต่างไปจากปามีดขึ้นไปบนฟ้า ก็ต้องร่วงหล่นสู่พื้นอยู่ดี แต่หาได้ทำร้ายฟ้าไม่ จิตใจที่ดี จิตใจฝ่ายบวก ไม่มีอะไรต้องกลัว เมื่อได้เข้าถึงเนื้อแท้แห่งความดีแล้ว จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ทั้งปัจจุบันนี้ และภายภาคหน้า ธรรมะทุกบทเป็นไปเพื่อการประเทืองปัญญา จงจุดตะเกียงในตัวเอง แล้วจะรู้เห็นทุกสรรพสิ่งในทางที่เป็นจริง ดินแดนแห่งความพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้ ที่นี่ โลกก็คือโลก ธรรม ทำให้เราเห็นโลกและเข้าใจโลกอย่างชัดแจ้ง ให้เป็นอยู่และดำรงอยู่อย่างผู้มีปัญญาดีเถิด ให้เป็นอยู่และดำรงอยู่อย่างผู้มีดวงตาดีเถิด ให้เป็นอยู่และดำรงอยู่อย่างผู้มีจิตใจประเสริฐเถิด